สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวโลลงบองนะครับก็เป็นกองหลังที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เม็ดส้มหนึ่งร้อยสิบสองนะครับก็ใช้แต้มโทเค็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะถือว่าเป็นอ่าโทเค็นที่ใช้แลกนักเตะที่เยอะที่สุดสำหรับ week สามแล้วก็ week สอง week หนึ่งนะก็จะมีตัวเดียวนี่แหละเป็นบองนะครับที่ใช้แลกเยอะมากๆไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะถึงใช้แต้มโทเค็นแลกอ่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็โดยรวมแล้วก็บองเนี่ยมันเป็นกองหลังสไตล์แบบบิวอัพนะครับก็คือเป็นกองหลังแบบสายดักบอลนะครับก็มีรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะดีเลยครับก็คือสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักแปดสิบสองนะครับก็โดยรวมแล้วพลังงานเนี่ยห้าดาวแล้วก็จะมี boost ในการอัพ skill เนี่ยคือเป็นสีม่วงนะครับก็คือมันจะบวกหกนะครับก็เกมรับเนี่ยผมอัพอะไรเนี่ยเต็มหมดแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสภาพร่างกายเนี่ยคือดีกว่าบองร่างเก่าๆเยอะนะปกติบองร่างเก่าๆเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยจะเป็นอ่า stat ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่บองตัวนี้มีความก้าวร้าวแล้วก็ความแข็งแรงค่อนข้างที่จะเยอะเลยทำให้บองตัวเนี้ย เรื่องของการเบียดอะไรเงี้ยผมว่าก็คือเบียดสบายตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ความไวต้องพูดถึงความไวคือโคตรดีเลยนะครับก็ boost ม่วงเนี่ยข้อดีของ boost ม่วงเนี่ยมันจะบวกความก้าวร้าวการประกบแล้วก็การ tackle แบบยืนนะครับความก้าวร้าวเนี่ยคือเข้าบอลทีเดียวยังไงก็อยู่แต่ก็จะมีโอกาสฟาวมากขึ้นนะครับอันนี้ก็อัพเป็นเวลสามนะมันก็บวกสิบแปดนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอ่าเซนเตอร์แบ็กหยุดเกมเป็น boost ม่วงนะบวกพวกการหม่งปกติบองเนี่ยค่าการหม่งจะน้อยครับไปถ้าเกิดเป็นร่างพวกบอลลงดออะไรพวกเนี้ยการหม่งกับความก้าวร้าวเนี่ยจะน้อยแต่เป็น boost ม่วงไง boost ม่วงก็บวกพวกอ่าความก้าวร้าวการหม่งอะไรเนี่ยครับแล้วก็การประกบความแข็งแรงสไลด์เนี่ย tackle เนี่ย อันเนี้ยคือบวกแบบปกติเลยนะครับแล้วก็จะอัพเป็นอันนี้เป็นกล้ามหนึ่งนะครับส่วนไส้ในเนี่ยก็อ่า work rate เนี่ยเป็นปกติเลยแต่พลังแฝงเนี่ยจะไม่มีนะครับแล้วก็จากที่เล่นมาผมว่าไม่มีพลังแฝงคือมันเข้าบอลดีมากแล้วก็หม่งบอลดีมากนะครับแล้วก็จังหวะการทำประตูเนี่ยคือโคตรดีเลยใช่ไหมก็ดูไส้ในเนี่ยคือการเกมการตั้งรับเนี่ยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็แล้วก็มีความคล่องตัวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็คือโคตรดีตัวนี้คือคล่องมากแล้วก็ speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือวิ่งไวมากนะครับแล้วก็ speed ปลายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ speed ต้นคือเป็นจุดเด่นเลยนะครับส่วนเกมรับแหละผมว่าครบเครื่องครับในเรื่องของลูกกาอากาศภาคพื้นคือครบหมดเลยแล้วก็เบียดได้หมดความก้าวร้าวความแข็งแรงเนี่ยคือมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยคือมันบวกเยอะมากๆนะความก้าวร้าวบวกยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ความแข็งแรงบวกสิบหกก็คือโคตรเยอะเรียกว่าโคตรเยอะเลยการกระโดดอะไรเนี่ยดีหมดอย่างที่ผมบอกเป็นบองที่ดีที่สุดละนะตอนนี้นะครับสำหรับร่างต่างๆนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการยืนตำแหน่งแล้วก็ เอ ไอ ของบองครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ส่วนเรื่องของการบังคับเรื่องของ speed บอลที่ให้เข้ามาค่อนข้างเยอะๆผมว่ามันวิ่งไวมากแล้วก็เล่นง่าย เรียกว่าแบบอ่าจังหวะการบังคับเนี่ยเล่นค่อนข้างง่าย แต่ก็ไม่ถึงกับไวอะไรขนาดนั้นนะก็ยังมียังยังมีจังหวะหลุดนะครับ แต่จังหวะแบบวิ่งตามอะไรพวกนี้ผมว่ามันมันค่อนข้าง speed ต้นดีนะครับแล้วก็จะมีจังหวะเนี้ยแล้วก็จังหวะพวกเบียดอะถ้าเจอกองกองหน้าตัวใหญ่อะมันเบียดไม่ได้ชนดีเหมือนพวกไดครับพวกไดเนี่ยจะชนได้ค่อนข้างจะดีกว่า ถ้าเจอพวกบาร์เทนฮาแลนด์โอซิมเฮนอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นจังหวะเบียดนะมันก็จะมีเบียดได้บ้าง แล้วก็เบียดไม่ได้บ้างครับเนี่ยครับส่วนจังหวะ speed เนี่ยผมว่าดีแต่ไม่ได้ตามกองหน้าเร็วขนาดนั้นครับบางจังหวะยังตามไม่ทันนะบางจังหวะนะครับถึง speed ต้นมันจะเยอะนะครับแต่ถ้าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยคือบางทีก็วิ่งตามบางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้างครับเพราะว่ากองหลังมันวิ่งไม่ทันกองหน้าหรอกแต่โดยรวมแล้วก็เร็วกว่ากองหลังหลาย ๆ ตัวครับมันมันจะให้ความเร็วอารมณ์เหมือนอ่าน้ำมันเลยครับเวลาวิ่งไล่นะครับส่วนเรื่องของการหม่งอ่ะผมว่าดีเรียกว่ามันเพิ่ม stat การหม่งมาค่อนข้างจะดีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยหม่งดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่เลยครับถึงจะไม่มีพลังแฝงนะครับแล้วก็เรื่อง เอ ไอ การอ่าแหย่ขาเนี่ยเป็นจุดเด่นของบองผมว่ามันมีติดตัวมันละก็คือแหย่บอลอ่ะดีมากแล้วครับแล้วก็ไม่ค่อยพลาดนะเนี่ยอย่างเช่นจังหวะเนี้ยคือเป็นเบียดได้แบบสบายๆด้วยความก้าวร้าวที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ เอ ไอ การเข้าสกัดอ่ะผมว่าโคตรดีเรียกว่าดีเลยดีกว่าเวลาแหย่ขาเวลาดักบอลนะครับก็คือจังหวะเบียดอะไรเนี่ยผมว่าดีขึ้นกว่ามากดีกว่าตัวบอลลงดอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเป็นจังหวะเบียดอะไรหรือว่าแหย่ขานะครับถ้าเป็นบองตัวบอลลงดอร์ร่างเก่าๆเนี่ยผมว่ามันเบียดไม่ค่อยดีแล้วก็บางจังหวะเนี่ยโดนชนกระเด็นนะครับแต่ร่างนี้ถามว่าโดนชนกระเด็นไหมบางจังหวะก็สามารถเอาชนะได้แล้วก็อาจจะแพ้ได้นะครับถ้าเป็นบางจังหวะนะครับก็ไม่ได้แข็งเหมือนไดครับไดมันตัวใหญ่แล้วก็พวกสตัมอะไรพวกนี้ผมว่ามันเบียดดีกว่านะครับก็โดยรวมแล้วถ้าใครจะแลกใน พันสองร้อยห้าสิบ ถามว่าคุ้มไหมในในกองหลังตัวนี้นะครับผมว่าคุ้มนะเรียกว่าคุ้มดีกว่าถ้าเกิดเป็นกองหลังระดับ top ทำได้ขนาดนี้ก็เรื่อง speed ถือว่าดีแต่ไม่ได้ดีจนแบบเอาชนะกองหน้าได้ตลอดก็คือสามารถเล่นได้ดีขึ้นบังคับง่ายขึ้นก็คือแล้วก็เรื่องของความอึดด้วยครับความอึดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห้าดาววิ่งได้ทั้งเกมนะครับแล้วก็ไล่กองหน้าได้แบบชิวๆก็ระวังในเรื่องของถ้าเราเจอกองหน้าตัวใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเอาไปเบียดให้ให้ให้ดูจังหวะที่เหลี่ยมเราสามารถเบียดได้ดีดีกว่านะครับถ้าเกิดไปเบียดมั่วซั่วนะมันเบียดไม่บางทีก็เบียดไม่กระเด็นครับบางทีก็เบียดไม่กระเด็นบางทีบองไม่กระเด็นเองก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับบองก็ความคุ้มค่าเราผมว่าแลกได้เลยสบายๆเอามาเป็นกองหลังแบกแบกได้เลยครับแต่ถ้าใครเอากองหลังอย่างบองเนี่ยเอามาเบียด กองหน้าตัวใหญ่ผมว่าไม่ค่อยดีแต่ถ้าเอามาดักบอลวิ่งไล่เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีมันบังคับง่ายมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะวิ่งไวแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็โดยรวมแล้วบองคู่กับกองหลังตัวที่แบบเบียดเก่งๆดีกว่าผมว่ามันน่าจะลงตัวที่สุดนะครับสำหรับโรลงบองนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ